ดูดวงเดือนธันวาคม 2564 ส่งท้ายปีเก่าด้วยดวงดาวที่มีการเคลื่อนย้าย ดาวมฤตยู ดาวศุกร์ ดาวพุธ ดาวก๊กโจรแตก ราศีกรกฎ ชีวิตตัวเองไม่เป็นไร แต่ชอบมีเรื่องมากระทบที่จิตใจทุกที ถ้าคุณอยู่กับคนไม่จริงใจ จะทำดีแค่ไหน เขาก็หักหลังเราได้เสมอ แค่คุณควรโฟกัสให้ถูกคน แล้วชีวิตจะชัดเจนยิ่งขึ้น คืนข้ามปีนี้ไม่ควรไปรวมตัวสนุกสนานจนเกินเหตุ เพราะอาจจะมีเรื่องให้ทุกข์ใจได้ ควรที่จะอยู่บ้านไหว้พระ ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง จะช่วยเสริมดวงชะตาดีกว่านะครับ ดวงการงาน การทำงานหนักของคุณในช่วงที่ผ่านมา จะส่งผลให้ผลลัพธ์ที่ดีและตอบแทนในช่วงนี้ กิจการจะเติบโตมั่นคงด้วยตนเอง หลายคนอาจเป็นช่วงพักหลังจากที่ทำงานสำเร็จ เป็นช่วงเวลาที่จะได้รับรางวัลการออกดอกออกผล หรือหลายคนอาจเป็นช่วงเวลาที่สำเร็จของการรอคอย ดวงการเงิน การเงินเริ่มดีขึ้น คลายความวิตกกังวลลง เงินที่หามาได้จะเริ่มคล่องตัว แต่ก็ใช้เงินเก่งมาก คุณควรที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องการกินการอยู่ สิ่งอำนวยความสะดวก การแต่งตัว การเข้าสังคม ควรมีเป้าหมายที่จะหาเงินเพื่อมีชีวิตที่มีความเป็นอยู่ที่สุขสมบูรณ์ เพราะเป็นโอกาสดีที่จะบริหารเงินให้มีประสิทธิภาพ ควรมีเงินออมเพื่อความมั่นคงในอนาคต ดวงความรัก สำหรับคนโสด ข่าวดีจะมีคนทำให้หายโสด จะเจอรักใจร้อน ต้องการคำตอบแบบฉับไว ถ้าตอบช้า เขาอาจจะถอยหนีหายไปเลย ผู้เข้ามาจะมีสองกลุ่มดูให้ดีนะครับ กลุ่มที่ดีจะดูแลดี พูดจาดี แต่อีกกลุ่มจะเอาแต่ใจโมโหร้าย ถ้าไม่แน่ใจอย่าเพิ่งมีความสัมพันธ์ทางกายเร็วเกินไป มิฉะนั้นอาจจะได้กลุ่มหลังนะครับ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ควรใจเย็นเป็นที่ตั้ง ระวังการถกเถียงกันแบบง่ายๆ หรือมีเรื่องปุบปับปัญหาเข้ามา หากเราใจเย็น อดทน รู้จักยืดหยุ่น ก็จะสามารถผ่านไปได้ด้วยดี ดวงด้านสุขภาพ ดวงราศีกรกฎจะมีสุขภาพที่แข็งแรง แต่ควรดูแลเรื่องกระเพาะลำไส้ โรคภูมิแพ้ โรคผิวหนัง มันทำใจให้เบิกบาน จะมีอายุที่ยืนยาว ข้อควรระวังด้วยความคิดมาก กังวลในหลายเรื่องรอบตัว จะส่งผลให้สภาวะทางอารมณ์ไม่ปกติ และทำให้การตัดสินใจผิดพลาดได้ เคล็ดลับในการเสริมดวง เสริมดวงชะตาให้มีความคิดรอบคอบ และมีเหตุมีผล จัดฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานให้บริเวณด้านหน้าโล่ง และตกแต่งโดยต้นไม้ในด้านข้าง จะช่วยเสริมฮวงจุ้ยได้ดีมากๆ